คนนั้นงามแถมมีนม ส่วนฉันคนนี้หน้ากลม นมก็บ่มี แต่มีสตางค์นัก เอาก่อเจ้า อิ๊ว โห อันนั้นน้องจันดีบ่ใจ้กาน่ะ น้องจันดี น้องจันดี บ่ปะกั๋นเมินเลยแต๊ งามพิลีไว้เนาะบ่าเดี่ยว เจ้า มีแฟนล่ะ ยังเจ้า มีผัวล่ะ ยัง แล้วแต่งงานหรือยังน่ะ ยัง โอ้ยเนาะ โจ๊ะโละ เยียะหยังเธอมาโฮงเฮียนขวาย พอดีว่าลุงข้างบ้านเปิ้นทำสตางค์หายครับครู เธอก็เลยจ้วยลุงเปิ้นหากา อือ ผมหย่ำสตางค์ไว้ครับ รอหื้อลุงเปิ้นไปก่อน เฮ้อ โจ๊ะโละ ครูก็นึกว่าเธอเป๋นคนดี มาเน่อสู มาเน่อสู ใผใค่อยากเฮียนพิเศษวิชาคณิตศาสตร์ โจ๊ะโละคนเก่งคนนี้เปิดสอน กึ๊ดราคาบ่แปง จริงเหรอโจ๊ะโละ อย่างเธอเนี่ยนะจะเปิดสอนพิเศษ ก็แม่นนะกา บอกไว้ก่อนเลยเน่อว่าฮับจ๋ำนวนจ๋ำกัด หกคนเต้าอั้น แล้วตอนนี้มีคนสมัครเรียนกี่คนแล้วล่ะ มีแล้วสองคน ขาดแหมห้าคน อ้าว ไหนบอกว่ารับหกคนไง ก็ฮับหกคนนะกา เนี่ยมีแล้วสอง ขาดแหมห้า แล้วจะไปสอนคณิตศาสตร์คนอื่นเนี่ยนะ
14 กุมภาเป๋นวันหยังอ้อ วันปุ๊ด บ่ใจ้ อั้นก็วันพัดอ้อ หมายถึงว่าเป๋นวันสำคัญอะหยัง วันศีลกา โอ้ยเนาะ 14 กุมภาของทุกปี๋อะ 14 กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ วันแห่งความฮัก บ่ฮู้จักกา อือ บ่ฮู้จัก
ขอข้ามไปเป๋นวันตี้ 16 เลยได้ก่อ
คุณผู้หญิงเจ้า คุณผู้หญิงต้องขึ้นเงินเดือนหื้อข้าเจ้าได้แล้วนะเจ้า ข้าเจ้าจ้วยงานคุณผู้หญิงมาจ๊าดนักแล้วอะเจ้า <laughs> อีจันผา ไหนมึงลองบอกเหตุผลดีๆ มาสักสามข้อลอ ว่าเยียะหยังกูถึงต้องขึ้นเงินเดือนหื้อมึง ก็ได้เจ้า ข้อแรก ข้าเจ้าเยียะกำกิ๋นลำเหลือคุณผู้หญิงเจ้า ใผบอกมึง คุณผู้ชายบอกเจ้า ข้อตี้สอง ข้าเจ้ารีดผ้าเรียบเหลือคุณผู้หญิงเจ้า ก็ได้ อันนี้ยอมฮับ แล้วข้อสามลอ เรื่องบนเตียง ข้าเจ้าเนี่ยเก่งเหลือคุณผู้หญิงเจ้า ว้าย อีวอก ใผบอกมึง อย่าบอกนะว่าคุณผู้ชายอะ บ่ใจ้เจ้า คนขับรถบอกเจ้า ว้าย ต๋ายแล้ว มึงจะเอาเต้าใด เข้าใจ๋ว่ามาโวยๆ